สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆชั้นม หนึ่ง โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคาบเรียนรายวิชาภาษาไทยนะครับ กับคุณครูอิคคิวนะครับ และในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนกันในวันนี้นะครับ คุณครูก็มีปริศนาคำทายนะครับ เพื่อมาเป็นการกระตุ้นก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนกันในวันนี้นะครับอ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปเข้าสู่กิจกรรมปริศนาคำทายกันเลยครับ เด็กๆ อ่าปริศนาคำทายแรกนะครับ อะไรเอ่ยสองหู สี่ตา เบื่อหนักหนา เอาขาไว้ที่หูอ่าเด็กๆคิดว่าอะไรครับ เฉลยนะครับ เฉลยคือแว่นตานั่นเองนะครับอ่าเฉลยคือแว่นตา ต่อมาปริศนาคำทายคำที่สองนะครับ อะไรเอ่ยเป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์เสียงดังฟังชัด หัดไว้เฝ้าบ้าน เด็กๆคิดว่าอะไรครับ อ่าคิดติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะครับก็คือ สุนัขนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามที่สามนะครับ ใครเอ่ยสองมือสองขาสองตาปากเดียว ชอบถือไม้เรียวเมื่อเสียงกราวเกลียว ไม้เรียวกระทบครับ เด็กๆคิดว่าใครครับ บุคคลคนนี้คือ คุณครูใช่ไหมครับอ่าถูกต้องแล้วครับคือคุณครูนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามสุดท้ายนะครับผม ที่ไหนเอ่ยไปทุกทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ไปแล้วสนุกทุกครั้งที่มา เจอเพื่อนเจอครู เจอหนูเจอน้อง ส่งเสียงดังก้องในห้องเรียนเอ่ยเด็กๆคิดว่าสถานที่นี้คือที่ไหนครับ อ่าคือโรงเรียนนั่นเองนะครับ เก่งมากเลยครับเด็กๆอ่านะครับ จากคำตอบของปริศนาคำทายนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นโรงเรียน คุณครู สุนัข และแว่นตานะครับ เด็กๆครับลองช่วยคุณครูสังเกตดูสิครับว่าคำทั้งสี่คำที่ได้ตอบไปเนี่ยเป็นชื่อเรียกของอะไรบ้างครับอ่าอย่างเช่นโรงเรียนนะครับ เป็นชื่อเรียกของสถานที่นะครับ เป็นชื่อของสถานที่ สุนัขเป็นชื่อเรียกของสัตว์นะครับ คุณครูเป็นชื่อเรียกของคนบุคคลคนหนึ่งและแว่นตาเป็นชื่อเรียกของสิ่งของนั่นเองนะครับอ่าเด็กๆครับลองช่วยคุณครูสังเกตอีกสักครั้งดูสิครับว่าคำทั้งสี่คำนี้จัดว่าเป็นคำชนิดใดในภาษาไทยครับ นึกออกไหมเอ่ยอ่านะครับคำทั้งสี่คำนี้นะครับ ในภาษาไทยเราจะเรียกว่าคำนามนั่นเองครับผมอ่านี่นะครับคำนาม และในวันนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำนามนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้นะครับ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เรื่องคำนามแล้วนะครับ เด็กๆจะสามารถอธิบายความหมายของคำนามได้ และสามารถอธิบายประเภทของคำนามได้ และสองนะครับเด็กๆจะสามารถวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำนามที่ปรากฏในประโยคได้ครับอ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยแล้วกันนะครับ ชนิดของคำในภาษาไทยนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด ชนิดด้วยกันครับเด็กๆ ได้แก่คำนาม สรรพนาม กริยา วิเศษ บุพบท สันธาน และอุทานนะครับ เป็นทั้งหมด เจ็ด ชนิดด้วยกันนะครับอ่าและในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำนามนะครับ คือชนิดที่หนึ่งนะครับผมอ่ะก่อนที่เด็กๆจะไปจำแนกหรือว่าไปวิเคราะห์ ชนิดและหน้าที่ของคำนามได้นั้นนะครับ เราจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของคำนามกันก่อนนะครับ ว่าคืออะไรนะครับคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ ชื่อสถานที่ทั้งที่เป็นกริยาอาการนะครับ หรือว่าเป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรมนะครับอ่าเราจะจัดว่าเป็นคำนามทั้งสิ้นเลยนะครับ เด็กๆ ต่อมาครับ ชนิดของคำนามนะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันนะครับ ชนิดแรกนะครับ เรียกว่าคำนามที่เรียกชื่อทั่วไปนะครับ หรือสามัญนามนะครับอ่าต่อมาคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะนะครับ หรือว่าวิสามัญนามสามนะครับคำนามที่บอกความเป็นหมวดหมู่นะครับ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสมุหนามนะครับ เด็กๆสี่นะครับคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม เราจะเรียกว่าลักษณะนามนะครับ และห้าคำนามที่เป็นนามธรรมนะครับ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาการนามนะครับอ่าเด็กๆจะต้องจำชื่อไว้ทั้งสองชื่อเลยนะครับ เผื่อว่าในข้อสอบโอเน็ตเนี่ยมันจะออกชื่อใดชื่อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจำให้ได้ทั้งสองชื่อนะครับ มาดูชนิดแรกนะครับคำนามที่เรียกชื่อทั่วไปนะครับ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าสามัญนามนะครับ คือคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของต่างๆ โดยทั่วไปนะครับ ไม่ระบุเฉพาะเจาะจงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นการให้ระบุความหมายกว้างๆอีกด้วยนะครับ คือคำนามที่เรียกชื่อทั่วไปนะครับ ก็คือคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะนั่นเองนะครับ เช่น คุณครู โรงเรียน วัด สถานีรถไฟ คุณแม่ ทุเรียนนะครับ อันนี้คือเราไม่ระบุเจาะจงนะครับ ว่าจะเป็นคุณครูคนไหนเป็นโรงเรียนไหนนะครับ เราจะให้ความหมายกว้างๆนะครับอ่าตัวอย่างประโยคเช่น วัวชอบกินหญ้านะครับอ่าวัวชอบกินหญ้า เด็กนั่งอยู่ในโรงเรียนนะครับ ต่อมาเข้าใจนะครับ ไปชนิดที่สองนะครับ ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะหรือว่าวิสามัญนามนะครับ เป็นคำนามที่ตั้งขึ้นเพื่อชี้เฉพาะและระบุว่าเป็นสิ่งนั้นอย่างแน่นอนนะครับ และจะมีการให้ความหมายที่ค่อนข้างแคบลงและชี้เฉพาะมากขึ้นนะครับ ทริคการจำง่ายๆเลยก็คือคำนาม วิสามัญนามนะครับ เราจะเรียกว่าคำนามที่เป็นชี้เฉพาะนะครับ จะระบุเจาะจงเลยว่าเป็นสิ่งนั้นอย่างแน่นอน เช่น คุณครูอัจจิมานะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นครูอัจจิมานะครับ ไม่ใช่คุณครูสามารถ สอง โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์นะครับ ก็จะระบุชื่อโรงเรียนลงไปเลย สาม วัดห้วยมงคล สถานีรถไฟชะอำ คุณแม่สมศรี ทุเรียนป่าละอู เห็นไหมครับว่าครูก็จะได้ระบุเจาะจงลงไปเลยว่าเป็นสถานีรถไฟชะอำนะ เป็นวัดห้วยมงคลนะ เป็นคุณแม่สมศรีนะนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น เด็กชายทัตพงศ์เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในห้อง เห็นไหมครับคำนามก็คือเด็กชายทัตพงศ์ แต่คุณครูก็จะระบุเจาะจงว่าเป็นเด็กชายทัตพงศ์คนเดียวนะ ไม่ใช่เด็กชายทันพิสิทธิ์นั่นเองนะครับ เจ้าแดงเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมาก เห็นไหมครับ ครูก็ระบุเจาะจงเลยว่าเป็นเจ้าแดงนะ ไม่ใช่ไอ้เจ้าด่าง ไม่ใช่เจ้าลายนะครับ เข้าใจไหมครับ อ่า ต่อมานะครับคำนามที่บอกความเป็นหมวดหมู่นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สมุหนามนะครับ คือคำนามที่แสดงความเป็นหมวดหมู่ของคำนามทั่วไปและคำนามชี้เฉพาะนะครับ มักจะปรากฏคำว่า เออจำไว้ให้ดีนะครับคำว่าหมู่คำว่ากลุ่มคำว่าพวกคำว่าเหล่า คำว่าคณะและคำว่าฝูงนะครับ ข้อสังเกตง่ายๆครับเด็กๆคำที่เป็นสมุหนามนะครับ มักจะปรากฏอยู่หน้าคำนามเสมอนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คณะรัฐบาลเห็นไหมครับ จะมีคำว่าคณะที่บอกความเป็นหมวดหมู่อยู่ด้านหน้าคำนามนะครับ กองลูกเสือเห็นไหมครับคำว่ากองก็จะอยู่หน้าคำว่าลูกเสือนะครับ โขลงช้าง ฝูงนก เหล่าทหารกลุ่มนักเรียนเห็นไหมครับ ว่าจะมีคำที่แสดงความเป็นหมวดหมู่เนี่ยอยู่ข้างหน้าคำนามนะครับ เราจะเรียกว่าสมุหนามนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ฝูงผึ้งบินอยู่ในอากาศนะครับ ฝูงผึ้งก็เป็นสมุหนามนะครับ กองทหารตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีอ่านะครับ เห็นไหมครับ เข้าใจไหมเอ่ย ครูข้ามนะ ต่อมานะครับคำนามที่ บอกลักษณะของคำนามนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลักษณะนามนั่นเองนะครับ คือคำนามที่ทำหน้าที่ประกอบกับคำนามเพื่อแสดงนะครับ เพื่อแสดงรูปร่างลักษณะและปริมาณของคำนามนะครับ เพื่อให้คำนามนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสังเกตง่ายๆของลักษณะนามนะครับ คือคำที่เป็นลักษณะนามนะครับ มักจะวางอยู่หลังคำนาม อ่ายกตัวอย่างเช่นแหวนหนึ่งวง เห็นไหมครับ แหวนเนี่ยเป็นคำนามก็จะบอกลักษณะของแหวนนะครับ ว่ามีจำนวนหนึ่ง มีมีจำนวนแค่หนึ่งแล้วก็มีลักษณะเป็นวงนะครับสองดินสอนะครับเป็นคำนามบอกจำนวนว่ามีหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็บอกลักษณะรูปพรรณสันฐานว่าเป็นแท่งนะครับ ต่อมาบ้านนะครับ บอกจำนวนว่ามีสองหลัง แล้วก็บอกลักษณะของบ้านว่าเป็นหลังนั่นเองนะครับผ้าห่มห้าผืนอ่าตัวอย่างประโยคเช่นรถหนึ่งคันบรรทุกคนห้าคนนะครับคันนะครับก็เป็นลักษณะนามของคำว่ารถ คนก็เป็นลักษณะนามของคำว่าคนนั่นเอง พรานป่าสองคนนะครับโค่นต้นไม้สิบต้นนะครับ คนเป็นลักษณะนามของคำว่าพรานป่า ซึ่งบอกลักษณะว่ามีแค่สองคนนะครับ ต้นบอก เอ่อเป็นลักษณะนามของคำว่าต้นไม้นั่นเองนะครับ บอกว่ามีจำนวนสิบต้นนะครับ พอเข้าใจไหมครับคำที่เป็นลักษณะนามนะครับ มักจะวางอยู่หลังคำนามเสมอนะครับ ต่อมานะครับเด็กๆคำนามที่เป็นรูปเอ้ยเป็นนามธรรมนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาการนามนะครับ ก็คือคำนามชนิดนี้นะครับ เป็นคำนามที่ไม่มีขนาดไม่มีรูปร่างนะครับ แต่สามารถสื่อความหมายได้อย่างเข้าใจนะครับ หรือเป็นคำนามที่บอกกริยาอาการต่างๆนะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับเด็กๆมักจะมีคำว่าการและคำว่าความนำหน้าเสมอนะครับ โดยมีหลักการดังนี้นะครับคำว่าการนะครับจะนำหน้าคำกริยาทั่วไป เช่นการคิดการเขียนการอ่านอะไรอีกการฟัง การดู นะครับก็ถือว่าเป็นคำนาม ทั้งสิ้นนะครับ ต่อมานะครับ ความนะครับคำว่าความนะครับจะนำหน้าคำวิเศษทั่วไปเช่นความดีความชั่วความสวยความงามอันนี้นะครับคำเหล่านี้จะเป็นคำวิเศษนะครับคำที่ตามท้ายนะครับต่อมา สองนะครับ คำนามที่นำหน้ากริยาที่เกี่ยวข้องกับจิตใจเช่นความรู้ความเข้าใจและความรักอันนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับจิตใจนะครับ ก็จัดว่าเป็นคำนามประเภทอาการนามทั้งสิ้นนะครับเด็กๆ ข้อสังเกตครับอันนี้ถ้าการและความนำหน้าคำนามนะครับเราจะถือว่าเป็นคำผสมนะครับจะจัดอยู่ในคำนามทั่วไปหรือว่าสามัญนามนะครับเราจะไม่จัดว่าเป็นคำนามที่เป็นนามธรรมหรือว่าอาการนามนะครับผมเราจะจัดอยู่ว่าเป็นคำนามทั่วไปหรือว่าสามัญนามนะครับ เช่นการบ้านการเมืองการไฟฟ้าความแพ่งความอาญาบ้านนะครับเป็นคำนาม เมืองก็เป็นคำนาม การไฟฟ้าเป็นคำนามแพ่งนามอาญานามนะครับเราจะจัดว่าเป็นคำนามทั่วไปนะครับหรือว่าคำนามวิสามัญเท่านั้นนะครับเราจะไม่จัดว่าเป็นอาการนามนะครับ ถ้าจัดถ้าเอาคำเหล่านี้มาจัดว่าเป็นอาการนามถือว่าผิดนะครับเด็กๆเราจะเรียกว่าเป็น สามัญนามนั่นเองนะครับพอเข้าใจนะครับ ต่อมาหน้าที่ของคำนามครับเด็กๆชนิดผ่านแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่อ่าหนึ่งนะครับทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับมักจะอยู่หน้าต้นประโยคเสมอเช่นความดีคือเกราะป้องกันภัยนะครับความดีอยู่หน้าประโยคก็ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคแม่ชอบไปทำบุญที่วัดนะครับคุณแม่ก็ทำหน้าที่เป็นประธาน มนุษย์ทุกคนต้องการความสุขเห็นไหมครับมนุษย์ก็เป็น อืมทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ต่อมาครับ สองนะครับคำนามทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเช่นครูตีนักเรียนครูเนี่ยเป็นประธานนะครับตีเป็นกริยานักเรียนเป็นกรรมเพราะว่าโดนกระทำนะครับอ่าถูกต้องคุณยายกำลังอ่านหนังสือพิมพ์คุณยายก็เป็นประธานนะครับ ซึ่งกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์โดนกระทำก็ต้องเป็นกรรมนะครับ แมวกินปลา ปลาก็เป็นกรรม เข้าใจนะครับ อ่า ต่อมา สามนะครับ ทำหน้าที่ขยายคำนามในประโยคนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จัญญพรนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเขื่อนเรียนเก่งมาก จัญญพรเนี่ยเป็นคำนามนะครับ ซึ่งครูจะเอาคำว่านักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเขื่อนเนี่ยซึ่งเป็นคำนามเหมือนกัน มาขยายคำว่าจัญญาพรอีกทีนึงจะทำให้ประโยคนี้นะครับมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะต่อมาแมวสีดำนอนหลับแมวเนี่ยเป็นคำนามอยู่แล้วครับแต่ครูก็เอาคำว่าสีดำเนี่ยซึ่งก็เป็นคำนามเหมือนกันมาขยายคำว่าแมวตัวนี้ให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นแมวสีดำนอนหลับ ต่อมาชนิดที่ห้านะครับทำหน้าที่เป็นขยายกริยาในประโยคนะครับธนกรมาไม่รู้ว่ามาที่ไหนหนูเล็กไปก็ไม่รู้ไปที่ไหนแต่ถ้าคุณครูเอาคำนามคำว่าโรงเรียนมาเติมเนี่ยอ่าก็จะเป็นขยายกริยาทันทีว่าธนกรเนี่ยมันมาโรงเรียนนะหนูเล็กไปหนูเล็กไปก็ไม่รู้ไปไหนใช่ไหมครับแต่ถ้าครูหาคำนามหนึ่งคำมาเติมเนี่ยเป็นคำว่าตลาดอ่าก็จะรู้ทันทีว่าหนูเล็กเนี่ยไปตลาดนะครับเพราะชนิดนี้นะครับทำหน้าที่เป็นขยายกริยาในประโยคนะครับคำว่ามาคำว่ามาและคำว่าไปนะครับจะเป็นคำกริยานั่นเองซึ่งขยายต่อมานะครับชนิดที่ห้าก็คือเป็นส่วนเติมเต็มให้กับคำกริยานะครับคำว่าเป็นเหมือนคล้ายเท่าคือประดุจนี้นะครับจัดว่าเป็นกริยาที่จะต้องมีกรรมมารองรับหรือว่าเป็นส่วนเติมเต็มที่ต้องมีกรรมมารองรับนะครับอย่างเช่นพุ่มพวงเป็นไม่รู้ว่าเป็นอะไรคุณพ่อนกน้อยดำคล้ายไม่รู้คล้ายอะไรนะครับครูก็ต้องเลยหาคำนามมาเติมนะครับเพื่อให้ประโยคนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นพุ่มพวงเป็นนะครับพุ่มพวงเป็นราชินีลูกทุ่งนะครับนกน้อยดำคล้ายพ่อมากอ่าเห็นไหมครับก็จะทำให้ประโยคนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับทำหน้าที่เป็นคำเรียกขานในประโยคนะครับคุณยายขาทำอะไรอยู่คะเห็นไหมครับคำว่าขาเนี่ยเป็นคำเรียกขานนะครับตำรวจคะถนนใหญ่ไปทางไหนนักเรียนเงียบเงียบหน่อยอ่าอันนี้ก็จัดว่าเป็นคำเรียกขานนะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของความหมายชนิดและหน้าที่ของคำนามนะครับต่อมานะครับเราร่วมกันทำกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการทดสอบว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถนำความรู้ที่คุณครูสอนไปเมื่อข้างต้นได้นะครับมาทำกิจกรรมได้หรือเปล่านะครับกิจกรรมแรกนะครับคือลองพินิจชนิดคำนามนะครับอ่าโดยคุณครูนะครับก็มีคำจำนวนหนึ่งนะครับอยู่บนหน้าจอ PowerPoint และและให้เด็กๆเนี่ยลองตอบดูซิครับว่าคำแต่ละคำเนี่ยคือจัดว่าเป็นชนิดใดนะครับอ่าขอเวลาห้านาทีครับผม เสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ะเราลองมาดูกันเลยนะครับ อันแรกความชอบเป็นอะไรครับ ความชอบเป็น อาการนามนะครับวัวลานสองตัวเป็นลักษณะนาม นะครับคณะรัฐมนตรีเป็นอะไรครับเป็น สมุนะครับอ่าเก่งมากสี่แยกห้วยตะแปดเป็นอะไรครับเป็นวิสามัญนะครับเพราะว่าระบุเจาะจงเลยว่าเป็นห้วยตะแปดนะครับต่อมาฝูงผึ้งนะครับฝูงเป็น สมุนะครับวัดเป็น สามัญเพราะว่าไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นวัดไหนนะครับโลตัสก็เป็นสามัญนะครับ การพูดเป็น อ่าเป็นอาการนะครับแม่น้ำสามสายเป็นอะไรครับ ลักษณะนามนะครับ ตลาดทุ่งเคล็ดเป็น วิสามัญนะครับเพราะระบุเจาะจงเลยว่าเป็นตลาดทุ่งเคล็ดนะกลุ่มนักศึกษาเป็นอะไรครับ อ่าเป็น สมุหนามนะครับเพราะมีคำว่ากลุ่มนำข้างหน้า เก่งมากครับเด็กๆทำถูกกันหรือเปล่าเอ่ยอ่าต่อมานะครับกิจกรรมแรกจบลงไปแล้วนะครับต่อมาเป็นกิจกรรมที่สองครับ ไตร่ตรองให้ดีหน้าที่ของคำนามนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีประโยคขึ้นมาให้ทั้งหมดหกประโยคด้วยกันนะครับเด็กๆลองคิดดูสิครับว่าประโยคที่หนึ่งเนี่ยคำนามนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรนะครับลองดูนะครับ เด็กๆชอบเล่นตุ๊กตาอ่าครูเมกสีแดงไว้ตรงที่ตุ๊กตาทำหน้าที่เป็นอะไรครับ ทำหน้าที่เป็น อ่ากรรม นะครับคณะรัฐมนตรี กำลังประชุมที่รัฐสภาทำหน้าที่เป็น ประธานนะครับ อาณัฐพงศ์ไปเชียงใหม่ ทำหน้าที่เป็นอะไรครับ ขยายกริยานะครับขอยกนะครับครูขอเขียนตัวย่อนะเพราะขยายคำว่า ไปนั่นเองใครคือคนร้ายเป็นอะไรครับ อ่าเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับส่วนเติมเต็มนั่นเองนะครับส่วนต่อต่อนะครับ คุณป้าครับบิ๊กซีไปทางไหนครับอ่าเป็นอะไรครับ คำเรียกขานนะครับรอขอเรียกขาน ปิยาพัฒน์น้องสาวของฉันเป็นคนเรียนเก่งอ่าเป็น ขยายนามนะครับขอนอขยายนามคำว่าปิยณัฐนั่นเองนะครับอ่าจบลงไปแล้วครับต่อมาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ กิจกรรมท้าประลองของ โอเน็ต นะครับคุณครูก็มีข้อสอบ โอเน็ต ทั้งสองข้อมาให้พวกเรานะครับช่วยกันวิเคราะห์ดูสิครับว่าเออถ้าเด็กๆไปเจอข้อสอบจริงๆเนี่ยเด็กๆจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับมาข้อแรกนะครับ ข้าวโพดเป็นพืชไร่ที่ปลูกได้ในสภาพอากาศของประเทศไทยการปลูกส่วนใหญ่จะอาศัยน้ำฝนเพียงอย่างเดียวนะครับจากข้อความข้างต้นปรากฏคำนามทั้งหมดกี่คำอ่าคุณครูให้เวลาสามนาทีด้วยกันนะครับในการวิเคราะห์ข้อนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตอบกี่คำกันบ้างเอ่ยอ่าเรามาดูนะครับ คำแรกนะครับ มีคำว่าข้าวโพดนะครับคำที่สองคือคำว่าพืชไร่คำที่สามคำว่าสภาพอากาศคำที่สี่คำว่าประเทศไทยคำที่ห้าคือคำว่าการปลูกคำที่หกคือคำว่าน้ำฝน แสดงว่ามีคำนามทั้งหมดกี่คำครับหกคำด้วยกันนะครับอ่าต่อมาข้อที่สองนะครับ ข้อสอบข้อที่สองผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำจากเนื้อเป็ดเนื้อไก่นะครับ ใช้การฉายรังสีเพื่อฆ่าเชื้อ ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้รับการอนุมัติจากองค์กรอาหารและยาแล้ว จากข้อความข้างต้นมีคำนามทั้งหมดกี่คำ เวลาสามนาทีเช่นเดียวกันครับ อ่าเรามาเฉลยร่วมกันเลยนะครับ อ่าคำแรกนะครับคือผลิตภัณฑ์อาหารนะครับสองเนื้อเป็ด เนื้อไก่ การฉายรังสี วิธีการ การอนุมัติ และ องค์กรอาหารและยา ดังนั้นแล้ว ข้อนี้มีคำนามกี่คำครับ อ่าเจ็ดคำเก่งมากครับ ถูกต้อง อ่า ภาระงานครับเด็กๆ ตอนนี้นะครับคุณครูก็ได้สอนความหมายชนิดและหน้าที่ของคำนามแล้วนะครับ และเราก็ได้ฝึกในการทำกิจกรรมฝึกทำข้อสอบโอเน็ตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเพื่อเป็นการทดสอบว่าเด็กๆเนี่ยยังเข้าใจในเรื่องสิ่งที่คุณครูสอนไปหรือเปล่านะครับ คุณครูก็มีคำมี แบบฝึกหัดนะครับ ให้พวกเราไปวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำนามที่ปรากฏในประโยคนะครับ เด็กๆเห็นไหมครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นลักษณะหน้าตาของแบบฝึกหัดนะครับ คุณครูก็ได้ส่งลงไปในกลุ่มไลน์แล้วนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยไปลอกลงสมุดแล้วก็ทำมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ถ่ายรูปภาพผลงานของตัวเองนะครับ ส่งลงมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ เพื่อคุณครูจะได้วัดและประเมินผลนะครับ ว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของคำนามหรือเปล่านะครับอ่า ในวันนี้นะครับเราก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ในเรื่องของคำนามนะครับ ผมไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ